ที่สุดจะมีทั้งยาเสพติดมีการพนันสถานเริงรมย์อะไรมีหมดทุกอย่างครับ
ครับ ครับ
ครับเด็กๆรุ่นเดียวกันก็ ส่วนมากจะติดยาเสพติดติดการพนันอย่างรุ่นเพื่อนๆผมอย่างเงี้ยครับเรียนมาด้วยกันตั้งแต่ป.6
อ๋อ
ก็เรียนด้วยกันแต่พอขึ้นมัธยมปุ๊บก็เริ่มกระเด็นหายไปหายไปติดคดีติดอะไรกันอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ พอเราเห็นเพื่อนๆเราเอ้ยได้ทราบข่าวว่าเอ้ยคนนั้นเพื่อนเราเนี่ยไป
ใช่
เป็นทาสยาเสพติดไปแล้วโดนจับโดนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วทำไมชาจึงไม่ได้เป็นเหมือนเพื่อนหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวไม่ให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
มันก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวก็คือหลักๆก็คือครอบครัวแหละครับคือว่าเราแบบ
อืม เราคิดถึงครอบครัวเป็นหลักเลย
ใช่ครับครอบครัวเราด้อยครับเรา
เออ
ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์เหมือนที่คนอื่นเขามี
คือพูดง่ายๆเราสงสารครอบครัวเขา
ใช่แล้วถ้าเราทำตัวแบบเขามันก็
อ๋อมันยิ่งไปกันใหญ่
จะไม่ได้อะไรดีขึ้นมาแล้วเราก็ได้เห็นด้วยว่า
อ๋อ
เขาทำแล้วมันเป็นยังไงคือผมอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เกิดนะครับก็ได้เห็นมาว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็จะจำมาเป็นครูแม่จะบอกว่าเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็จำมันมาเป็นครูสอนเราเราจะรู้ผลโดยที่เราไม่ต้องไปลองทำไม่ต้องไปทำเอง
ครับ อ๋อ ครับอยู่ที่นั่นตั้งแต่ตอนเกิด
ตั้งแต่เกิด
ครับตอนนี้ชาอายุเท่าไหร่แล้ว
18 ปีแล้วครับ
18 ปี
ครับ
ตลอด18 ปีที่อยู่ที่ชุมชนโคกเพชร
ครับ
โคกกวดนี่ นะครับแล้วคิดว่า ตอนนี้เรา18 ปีแล้วเราคิดว่าเราทำงานหรือว่าช่วยคุณแม่แบ่งเบาภาระอะไรหรือว่าคิดว่าเราทำ อะไรเพื่อคุณแม่ที่ถือว่าเป็นรายได้มีรายได้ที่ชาทำ
ก็จะมีช่วยแม่ขายลูกชิ้นตอนเย็นก็จะช่วย แล้วก็จะมีเล่นกีฬาแข่งกีฬาครับก็จะได้เงิน
อ๋อ ครับ
ส่วนซ้อมสนุกเกอร์ก็จะมีรายได้เข้ามาช่วยบ้างแล้วก็
อืม
อาจจะมีงานรับจ้างจากหลังเลิกเรียนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับก็พอจะช่วยหาเงินให้แม่ได้ครับ
อืม ครับก็คืองานที่ชาทำอยู่ก็คือเห็นบอกว่าไต่เต้ามาจากการไปรับจ้างเป็น เด็กเก็บลูกสนุกเกอร์อะไรนี้ใช่ไหม
ไม่เชิงว่าเป็นเด็กรับจ้างครับผมเล่นเล่นสนุกเป็นกีฬาอยู่แล้วแล้วก็
อ๋อ
คือเป็นนักสนุกก็คืออยากจะซ้อมสนุกใช่ไหมล่ะครับ แล้วปิดเทอมผมก็เลยไปขอสมัครงานเป็นเด็กตั้งลูกอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้ซ้อมสนุกเกอร์โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับ
อ่า อ๋อ ครับก็คือได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับวงการกีฬาสนุกเกอร์ว่างั้นเถอะแล้วได้เงินไหมพอเราไปทำตอนนั้น
ใช่ครับ ครับ ก็ไปทำงานก็ได้เงินครับเขาก็ให้วันละ100ครับ
อ๋อคิดว่าเงินตรงนั้นเราได้ใช้เองหรือว่าเราจะนำมาจุนเจือครอบครัว
ก็เก็บมา แบ่งกันใช้แบ่งแม่แบ่งตัวเองใช้อย่างเงี้ยครับช่วยบริหารกันไปครับ
ครับ ครับสิ่งตรงนั้นเองที่ทำให้ชาได้รู้จักกีฬาสนุกเกอร์
ครับ
เราเริ่มต้นกับการมาเล่นสนุกเกอร์ตัวนี้อย่างไรเห็นบอกว่าเคยได้รับรางวัลได้อะไรได้ร่วมการแข่งขันอะไรเงี้ย
ครับก็คือผมเล่นมาตั้งแต่ อยู่ป.6 ครับอันนั้นกำลังแบบหัดเล่นใหม่ๆก็คือยังไม่เท่าไหร่
ครับ อ๋อ
แล้วเล่นไปเล่นมาก็เมื่ออายุ15ปีก็จะเริ่มเก่งนิดนึงยังไม่เท่าไหร่ก็คือตอนนั้นยังไม่ได้ไปเป็นเด็กโต๊ะไม่ได้ไปทำงานหรอกครับก็คือเล่นแบบทั่วไปแล้วมันมีการแข่งขันเป็นกีฬาอบต
ครับ อ๋อ อ๋อ
แต่มันมีสนุกเกอร์รุ่น18ปีตอนนั้นผม15
ครับ
แล้วผมก็ลงแข่งครับก็เลยได้แชมป์แล้วทีนี้ก็มีอาจารย์คนหนึ่งเขาเป็นเหมือนกับแมวมองนักกีฬามาหาครับแล้วเขาเห็นผมเขาก็เลยให้ผมไปคัดตัวจังหวัดครับแล้วก็ติดจังหวัด
อ๋อ อ่า อ๋อ ครับเคยชาเคยได้รับรางวัลอะไรบ้าง
ก็ได้รางวัลที่หนึ่งของภาคอีสานนะครับแล้วก็รางวัลที่สามของประเทศครับ
อืม
สนุกเกอร์นักเรียนครับ
ครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังถ้าพูดถึงกีฬาสนุกเกอร์มันน่าจะเป็นแบบ
อะไรที่มั่วสุมใช่ไหมครับ
ใช่จะมองไปว่าสนุกเกอร์มันเข้าไปแล้วมันน่าจะมั่วสุมนะฮะแล้วก็
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการพนันไป
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในแง่มุมมองของชามองว่าสนุกเกอร์ มันจะมีประโยชน์แล้วก็มันจะมีโทษเหมือนที่หลายคนคิดว่ามันเป็นแหล่งมั่วสุมการพนันหรือเปล่า
ที่จริงมันผมคิดว่ามันไม่ใช่กีฬาสนุกเกอร์ประเภทเดียวหรอกครับที่จะมั่วสุม
อ๋อ
มันอยู่ที่เราทำที่เราเล่นมันว่าเราเล่นมันถูกวิธีหรือเปล่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลตะกร้อหรืออย่างอื่นก็ตามมันก็มั่วสุมได้ใช่ไหมล่ะครับ
อ๋อ
สนุกมันอาจจะดูมั่วสุมเพราะว่ามันอยู่ในที่ที่หนึ่งเล่นปุ๊บมันก็ต้องมีเป็นการพนันใช่ไหมล่ะครับแต่สำหรับผมผมเล่นเพื่อเป็นกีฬา
อืม
ก็คือเล่นแบบเราซ้อมเพื่อไปแข่งเราจะเห็นได้ว่าสนุกเกอร์มันเป็นกีฬาที่แบบ เมื่อไปแข่งจะรู้ว่ามันเป็นกีฬาของผู้ดีครับ
อืม
ตั้งแต่การแต่งตัวต้องใส่สูทผูกเนคไทรองเท้า คัชชูขัดมันอย่างเงี้ยครับเล่นกีฬามารยาทต่างๆมันจะดีกว่ากีฬาทุกประเภทเลยด้วยซ้ำไปครับ
อืม ครับนะฮะก็เห็นบอกว่าตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่
ใช่ครับ
นะคิดว่า เราพอเรามาเล่นกีฬาสนุกเกอร์ตัวนี้มันได้อะไรกับตัวเราแล้ว มันได้เงินมาจุนเจืออะไรบ้างไหม
ก็กีฬาสนุกเกอร์เป็นกีฬาที่แบบ ก็น่าจะได้เงินสูงนะครับถ้าแข่งถ้าได้แข่ง
อืม ครับ
ครับมันก็ทำให้ได้ช่วยเหลือได้เงิน มาช่วยเหลือครอบครัวได้บ้างส่วนหนึ่งแต่ส่วน
อืม
เวลาช่วงที่ไม่ได้แข่งก็คือจะทำงานเกี่ยวกับสนุกเกอร์บ้างครับอย่างเงี้ยแหละครับมันก็จะได้เงินมาช่วยเหลือกัน
ครับ ครับ แล้วตอนนี้
อะไรคือแรง
แรงใจที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ที่ทำให้น้องชาต้องสู้
แรงใจของผมส่วนมาก ผมไม่ได้คิดว่าเอาบุคคลคนใดคนหนึ่งมาเป็นแรงใจนะครับแต่ผมคิดว่า
อืม
ผมเอาจุดด้อยครับ
อืม
มาเป็นแรงดันแล้วนั่นแหละครับแรงดันนั่นแหละมันคือกำลังที่ทำให้เราสู้
อืม ครับ นั่นคือ สิ่งที่ชาสู้
กำลังใจครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ สิ่งที่ชาทำทุกวันนี้ทำไปเพื่อใคร
ก็คิดว่า ทำเพื่อแม่เพื่อน้องแล้วก็เพื่อตัวเองเพื่ออนาคตของครอบครัวเราเอง
อืม อืมอยากให้คุณแม่สบาย
ที่มันจะดีขึ้น ใช่ครับ
แล้ว อยากให้น้องได้เรียนสูงๆด้วย
แน่นอนครับอยากให้น้องเรียนเรียนสูงเหมือนกันครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการที่จะสอบเข้ามหาลัยแล้ว
ครับ
กว่าชาจะจบมีงานทำแล้วห่วงน้องอีก อยากให้น้องเรียนด้วยเหมือนเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ชาคิดว่าชาจะเรียนอะไร
ผมตั้งเป้าว่าจะเรียนวิศวกรรมครับ
ครับ
ส่วนสาขานี้ก็คง ยังต้องศึกษารายละเอียดดูอีกทีครับว่าจะเป็นสาขาไหน
ครับ
ครับ
แล้ว อยากเรียนวิศวกรรม อนาคตอยากทำงานด้านไหน
เกี่ยวกับ งานอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับใช้สมองเยอะๆคิดสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่มันแบบท้าทายไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆอะไรประมาณเนี้ยแหละครับ
อืม อืม ครับก็ขอให้น้องชาประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ครับสิ่งที่น้องชาทำนะครับและก็สิ่งที่น้องชาปฏิบัติอยู่นั้นแม้ในตอนนี้นะครับอาจจะยังไม่มีผู้คนมากนัก ที่ได้รับรู้ถึงชีวิตการต่อสู้และก็อาจจะยังไม่ได้ลิ้มลองกับรสชาติความยากลำบากเหมือนน้องชา แต่ก็มีกลุ่มคนเล็กๆนะครับกลุ่มหนึ่งที่ได้เห็นและก็รับรู้มาตลอดครับอาจารย์ครับพูดถึงในส่วนของน้องชาเนี่ยอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าอาจารย์เป็นอาจารย์แนะแนวใช่ไหม
เป็นอาจารย์แนะแนวค่ะ
อ๋อที่โรงเรียนเนี่ย
ที่โรงเรียน
ครับอาจารย์ทราบข่าวไหมครับว่าเขา เป็นเยาวชนตัวอย่างก็ว่าได้
อ๋อ
ที่เขาเคยได้ไป เข้าร่วมโครงการหรือว่าเป็นเด็กในเยาวชนในโครงการสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง ตอนนี้อาจารย์ทราบอยู่ใช่ไหม
ทราบมาโดยตลอด
ครับแล้วในส่วนตัวของน้องชาเองเขาเคยมาปรึกษาอาจารย์ในเรื่องอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นตอนเด็กๆม.1 ก็มาปรึกษาเรื่องการเรียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เคยพูดคุยกับผู้ปกครองตั้งแต่ม.1 ว่ามีปัญหาเรื่องทุนการศึกษา ก็พยายามเวลามีทุนอะไรก็พยายาม คุยกับอาจารย์ที่
อืม
ด้านทุนการศึกษาคนที่แล้ว
อาจาร ย์ก็ทราบอยู่แล้วว่า
ทราบค่ะ
ผู้ปกครองเขา
ค่ะค่ะ
เป็นยังไง
ค่ะทราบค่ะเพราะว่า
อืม
คุยคือโรงเรียนกับชุมชนค่อนข้างใกล้ชิดกันนะคะค่ะ
ใช่ไหมฮะ นะครับโดยส่วนตัวของน้องชากับอาจารย์เอง